สวัสดีเจ้าพวกมนุษย์ ฉันคือของเล่น ไม่ใช่ของเล่นธรรมดา แต่เป็นของเล่นของเธอ
โอ้โห วันนี้งานหนักเลย เราจะมาเปลี่ยนชีวิตนะครับ ชายคนหนึ่งที่เคยเป็นมนุษย์มาก่อน แต่วันนี้นั้นเขากลายเป็นของเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช่ครับ คุณเชื่อหรือเปล่า เจ้าหมอนี่นั้นเคยมีความเป็นคนมาก่อน แต่ว่าโดนผู้หญิงหลอกใช้หนักมากครับ กลายเป็นของเล่นเป็นที่เรียบร้อย What a loser ไหนๆเขาก็เป็นของเล่นแล้วนะครับ บางทีเขาอาจจะมาร่วม join army กับเราได้ ในเกมเกมนี้ Toy SoldierZ เกมนี้เท่าที่ดูมานะครับ นี่เป็นเกมแนว Tower Defense เว้ย เหมือนกับว่าเรานั้นจะต้องสร้างเหล่าของเล่นก็ผมที่เป็นทหารนะครับ หน้าที่ของเหล่าทหารพวกนี้นะครับ มีหน้าที่ป้องกันก็ผมปีศาจร้ายในใจเธอ ว่าแต่ปีศาจมันจะมาทางไหนวะเนี่ย กูงงไปหมดละ อันนี้เป็นลังกระดาษนะครับ แล้วก็เอาเพื่อนทหารเราวางไว้ตรงนี้ เรียบร้อยกด wave begin
Round one, fight.
นั่นไงมาแล้วศัตรูสามตัวปะทะทหารหนึ่งคน ทหารของเล่นด้วย แม่เจ้าดูนั่นสิ สุดยอดไปเลยคุณผู้ชมทำไมดูสภาพแล้วเหมือนกูกำลังจะแพ้วะ เฮ้ย มึงยิงปีศาจร้ายในใจเธอ no Oh my god โอเค ดูเหมือนว่าเราจะต้องสร้างใหม่ว่ะ เกมนี้มันอาจจะแบบแลดูงงๆนิดนึงนะครับ ทับแบบนี้แล้วก็เอา book สองอันวางไว้ข้างบน เออ ประมาณนี้ประมาณนี้ เอา newbie วางไว้บนสุด
Okay.
สวย เริ่ม wave สาม นี่มาแล้วเป็นไง ผมอยู่ตรงยอดตรงนี้ รับรองปลอดภัยมากๆ พวกมึงเอ้ยโดนยิงจากด้านบนนี่หนุ่มน้อย คือระยะยิงมันแบบโคตรกากอะคุณผู้ชม เออ ไหวไหมวะ อืมโดนทำลายลังกระดาษ เอ้ย มันจะล้มโคมลงมาเลยไหม no ว้าว พระเจ้าแบบนี้แย่แล้ว แบบนี้แย่แล้วคุณผู้ชม ไม่นะ ปีศาจร้ายในใจเธอกำลังจะเอาชนะกู bro บางทีมันอาจจะยากไปนะครับ อย่างนั้นลอง wave สองดูก่อนก็ได้นะครับ อันนี้เป็นด่านที่สองเว้ย ด่านที่สามผมมองว่ามันข้ามขั้นเกินไป เดี๋ยวผมจะขออนุญาตฟาร์มด่านที่สองก่อน โอเค ด่านที่สองผ่านมาแล้ว เราได้ตุ๊กตาหมีไปอีก หนึ่งจุดสาม คือเกมเนี้ยสำคัญนะครับ ตรงที่ตุ๊กตาหมี เพราะว่าตุ๊กตาหมีมันเอาไว้เปิดกองคุณผู้ชมเนี่ยมันต้องใช้หมีห้าตัวเว้ย เปิดเลย เรียบร้อย โอเค เราได้หน่วยเอ่อปืนพกมาอีกตัวหนึ่งคุ้มค่าแล้ว ส่วนที่เหลือเออคุณผู้ชมหลับตานะครับ คุณมองอะไรไม่เห็นทั้งนั้นเว้ย เงียบๆไว้เงียบๆไว้มองไม่เห็นมาเลยมึง wave ที่สามคราวนี้กูมีคนยิงสองคนละเป็นยังไงล่ะ double damage ไอ้หนุ่มน้อยไหวไหวไหวอย่างนี้ผมว่าไหวละไหวละสบาย Basic Crate ในราคาสิบห้าแบร์โอเคผมอยากจะลองเปิดตรงนี้ดูโอ้โหเราได้หน่วย เอส เอ็ม จี มาได้ cardboard มาแล้ว หวานเจี๊ยบด่านห้า easy แบบนี้ต้องเปิดอีกหนึ่งกล่องคุณผู้ชม โอเคถามว่าผมเปิดไปเพื่ออะไรเพื่อที่ผมนั้นจะทำการ merge นะครับเราสามารถสร้างหน่วยอูซี่ขึ้นมาได้ถ้าเกิดเรามี newbie สามตัวคุณผู้ชมเอาจริงๆเราเปิดเยอะๆเลยก็ได้นะเปิดแม่งเลยสามกล่องเลยคุณผู้ชมแม่งก็ได้สามตัวตรงนี้เราก็จะทำการ merge เพิ่มเราสามารถ merge เป็นหน่วยระเบิดก็ได้นะผมอยากรู้ว่าหน่วยระเบิดมันทำอะไรได้แม่งยืนค้างเลย อือหือปาระเบิดไป ว้าวด้วยหน่วยปืนกลแม่งเก็บหมดเลยคุณผู้ชมปาอึ่งโอ้โห damage เจ็ดสิบห้า เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ นี่หวานเจี๊ยบเพลินๆเลยมากันสามตัวหน่วยระเบิดปา ไม่ต้องปาอะไรเวนเปิดกล่องเพิ่มนิดนึงละกันสองกล่องเลยก็ได้มาสองตัวโหหน่วยรีวอลเวอร์ แม่ง damage หนึ่งร้อยโอ้โห แม่งโกงกว่าระเบิดกูอีก นัดเดียวตายอ่ะเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้คุณผู้ชมเซตนี้ นี่เป็นตัวใหม่เหรอวะยังอึดเลยนี่ว่ะเฮ้ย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 นี่ตัวใหม่ผมเพิ่งเห็นกับตรงด่านที่สิบยิงเข้าไป damage เป็นร้อยยังไม่ล้มเลยอ่ะมันเดินช้านะครับแต่ว่ามันอึดชิบหายเลยอ่ะโห ศัตรูสี่สิบกว่าตัวเยอะแล้วเยอะแล้วอย่างนี้เยอะแล้วเอารู้สิความมันเริ่มมาแล้วหน่วยอูซี่ที่ผมแบบกูเริ่มเห็นมึงเป็นจุดอ่อนแล้วนะ damage มันไม่ค่อยแรงอ่ะผมว่ารอบหน้าเราอาจจะไม่ได้ต้องมีตัวระเบิดนะเนี่ยเฮ้ยใจเย็นพวกมึงใจเย็นใจเย็นใจเย็นดูดิฟันแทง cardboard กูอุตส่าห์ซื้อมาแพงโอเค ใจชื้นขึ้นมานิดนึงละถ้าเกิดด่านไหนนะครับมันมีศัตรูเยอะๆเราจำเป็นที่ต้องมีตัวระเบิดจริงๆเออผมเปิดกล่องอันนี้ก่อนได้ Shorty Soldier มาโหนี่เป็นลูกซองเลยนะเฮ้ยเจ๋งอยู่ผมก็เอาเงินส่วนหนึ่งมาเปิด อันนี้เพิ่มไม่ผมได้ Luger Soldier นี่มันอย่างกากเลยกากกว่า newbie หรือเปล่าเนี่ย Luger Soldier สองตัวเท่ากับหนึ่ง newbie Are you kidding me bro นี่แหละมึงหน่วยระเบิดกูทำงาน สุดยอด นี่แหละสิ่งนี้แหละที่ผมต้องการ นะครับหน่วยระเบิดเนี่ยแหละมันจำเป็นเว้ยมันมีหลายตัวนะครับที่ผมได้มาแล้วผมคิดว่ามันเก่งแต่จริงๆแล้วมันกระจอกมากอาทิเช่นตัว Shorty เนี่ยไอตัวที่ยืนตรงกลางตรงนี้นะครับรัศมีมันน้อยมากมันใช้ลูกซองและมันนั้นยิงเบามากโอ้พระเจ้าอย่างนี้กูชิบหายแล้วไง เฮ้ยหน่วยระเบิดต้องทำอะไรสักอย่างแล้วคุณต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ยังดีที่ cardboard กูมันยังแข็งแกร่งอยู่ ดูเหมือนต้องการการอัปเกรดนะเนี่ยเรา โอ้โห นักดาบซามูไรก็มา ดูดิมัน <laughs> เอานักดาบซามูไรมาจากไหนวะ และอึดมากด้วยนะกอดตายไปตัวหนึ่งแล้วหรอ หน่วยปืนลูกซองกูนั่นน่ะ บางทีเราอาจจะต้องมาดู spoil เจอนินจา แสดงว่าจะมีแต่นินจานะครับ ไม่รู้ว่าจริงไหมใช่ และคือ เฮ้ย พวกมึงมองไม่เห็นโอเค มองเห็นแล้ว ได้อยู่ไหม ไม่น่าได้ เฮ้ย ได้อยู่ ไอตัวที่อยู่ข้างบนอย่าเพิ่งตายก็พอ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค เจ้ากระจอก เออเอาล่ะคุณผู้ชมนี่เป็นด่านที่ ยี่สิบ นะครับ สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือถ้าเราผ่านด่านนี้แล้วมันจะมี World สองด้วย และคือมันจะมีรถถังเว้ย ใช่มีรถถังด้วย มีเลือดเยอะมาก น่าตื่นเต้นจังเลย โอ้ my god โอ้ พระเจ้า ไม่นะแบบนี้กูว่าแพ้สิ มันเปิดก่อนได้เปรียบเลยเหรอ
What am I gonna do?
โอ้โห กูอยากตาย มาดิวะ เฮ้ย กูว่าพร้อมอ่ะ ท้าอยู่แล้ว What มันสุ่มเกิดไอเวนนี่ โอเค ผมเกลียดสุดๆไปเลยคุณผู้ชมปาระเบิดใส่ ปาระเบิดใส่ ไหนๆก็ไหนๆเอาให้มันจบ โอ้โหมันตายหายไปหมดแล้ว กูจะได้ไปโลกสองไหมเนี่ย New World เกลียดเกมนี้ คิดว่าแผนนี้จะได้ผลไหมวะ คุณผู้ชม แผนที่ผมใช้นะครับก็คือการที่ผมจะต่อบล็อกกับผมให้มันหนาๆนะครับ เพื่อที่มันแม่งจะได้ไม่ต้องยิงโดนข้างบนโอเคไม่ทันละ โห มันแม่งหันแบบกระบอกปืนมายิงกูข้างบนนี่ด้วย ส่วนตัวที่เหลือแม่งมีแต่แบบ damage น้อยๆทั้งนั้นเลย ผมแม่งเซ็งว่ะกูควรจะทำยังไงว่ากูถึงจะฆ่ามึงได้เนี่ย oh my god ไม่นะจ๊ะ อืม อยู่บนหัวรถถังเลย ยิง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 นั่นแหละลูกซองยิงระยะใกล้สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ ยิงเข้าไปเรื่อยๆ เจอเทคนิคใหม่กูไอเวนเป็นยังไงล่ะ ผมมีตัว อาร์ พี จี นะครับที่กูเติมซื้อมา ไม่เชิงเติมซื้อมาหรอกก็คือต้องเติมตังค์นะครับ เพื่อเปลี่ยนมาเป็นตังค์แล้วก็เติม craft มันออกมา ไม่รู้ว่าไหวเปล่า คืออยากจะบอกว่ามันอึดมากแล้วผมก็ชนะแล้ว อ้าว โอเคโอเค เดี๋ยวย้อนแผนให้ดูแล้วกัน ผมเอาตัว อาร์ พี จี ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันยิงไกลได้ อันนี้มัน epic มากๆ คุณผู้ชม แล้วก็เอาตัว auto rifle เอามาวางไว้ข้างบนตรงนี้ จริงๆอ่ะ ผมอยากจะเปลี่ยนเป็นตัว อาร์ พี จี อีกตัวหนึ่งแต่มันไม่พอ แต่เอาเป็นว่าแผนนี้นั้นได้ผลแล้วกันเอาล่ะเราไปโลกสองเลยได้ไหมเอ่ย ไปโลกสองเลย oh my god มีทั้งหมดอีกสี่สิบด่าน ไม่เล่นแล้วได้ไหมเนี่ย จริงๆ setup ของผมมันต้องประมาณนี้ต่างหาก แล้วที่เหลือเราก็เอา auto rifle นั้นมาวางไว้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อีกนิดนึงเพราะไอ้พวกนี้มันเก่งอยู่แล้ว เดี๋ยวลองเริ่มกันเลยนะครับ wave ยี่สิบเอ็ดโอ้กี่ตัววะสามสิบสองตัวมาแล้วผมมองว่ามันไม่ค่อยยากเท่ากับรถถังหรอกมั้งเนี่ยมันออกมาเฮ้ยมันมาสองข้างทางเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยบางทีอาจจะยากทำไปเล่นไปอึดมากๆเลยนะด้านหลังก็มีแล้วพวกแม่งก็คือยิงแต่ด้านหน้าชิบหายแล้วไงคุณผู้ชม สู้ๆนะเพื่อนเอ๋ยคงไม่ยากเท่ารถถังนะครับ มันเน้นจำนวนเฉยๆไง เนี่ยที่ผมเอาบล็อกกระดาษออกมาครับผมเอามาวางโง่ๆไว้ก็เป็นการซื้อเวลาแหละแล้วมันดันเป็นแผนที่ดีด้วยคุณผู้ชมเพราะไอ้พวกเนี้ยมันจะเดินไปโจมตีลังกระดาษก่อนเห็นป่ะอ่านี่ไงกูชิบหายแล้วไงกู เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ทำไปเล่นไปได้อยู่ เริ่มโจมตีทางด้านล่าง เสียดายนะเพื่อน มันล้มเหลวว่ะ easy game จริงๆก็ไม่ได้ easy ขนาดนั้นเราตายกับรถถังไปหลายรอบนะครับแล้วเราก็หัวร้อนแล้วก็ get wrecked เพราะเรานั้นไม่สามารถเอาชนะรถถังในใจเธอได้แต่ตะกี้นี้เราเอาชนะได้แล้วไงก็ลองมาเล่นดูคุณผู้ชมเป็นเกมที่สนุกดี